ภูมิใจค่ะ แล้วก็พอเห็นมันอยู่บนสกรีนอ่ะ มัน อยากให้คนอื่นเห็นเหมือนกัน ว่าเขาตั้งใจแค่ไหน และเขาทำได้แค่ไหน แม่รู้สึกว่าไม่จำเป็นว่าต้องอยู่วงการมา 10 ปี 20 ปีจะเก่ง หรือว่ามันอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้ทุกวันหรือเปล่า เราเอาความรู้นั้นไปปรับใช้หรือเปล่า ทุกคนทำหมด แล้วไม่ใช่ทำแค่กับแมงมุมให้การบ้านไปก็ทำ คือ ไม่รู้จะหาได้อีกไหม ทีมที่เป็นแบบนี้ แมงมุมถึงบอกว่า แมงมุมตอนไม่สบายผมก็ปิดบริษัทไปแล้วอะนะคะ ก็ถือว่าเกษียณแหละ <laughs> ก็ดีใจที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย ที่จะทำออกมา แล้วได้ทำกับน้องๆ ทุกคน
ตอนนั้นอายุ 15 จริง ๆ แล้วที่ตัดสินใจเล่นเหตุผลแรกก็คือเพราะว่าเป็นพี่มุมกำกับด้วย เราค่อนข้างเชื่อใจพี่มุมมากๆในทุกๆอย่าง หนูไม่เคยยอมอะไรขนาดนี้มาก่อนแต่พี่มุมจะเป็นผู้กำกับคนเดียวที่หนูยอมทุกอย่างเลย เพราะว่าทุกอย่างคือแบบ safety ทุกอย่างแบบนักแสดงแบบดูแลดีมากๆ แล้วก็พี่มุมเป็นเหมือนทุกอย่างจริงๆอะค่ะ พอแบบ cut จบปุ๊บพี่มุมก็กลายเป็นเหมือนแบบพี่สาวเราอีกคนนึงเลย กลายเป็นเหมือนคุณแม่เราอีกคนนึงก็คือแบบคุยได้ตลอด ใช่ค่ะ คือพี่มุมก็จะแบบมีหลายโหมดมากๆ หนูรู้สึกหนูได้อะไรจากการเล่นละครเรื่องเนี้ยเยอะมากๆจริงแล้วหนูก็สามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องอื่นได้เยอะมากๆค่ะ
จริงๆสำหรับตัวละครหนูเองนะ หนูรู้สึกว่า ด้วยตัวละครมันอาจจะไม่ได้ท้าทายขนาดนั้น แต่ว่าด้วย situation ที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ตัวละครต้องเจออะไรเงี้ยมันท้าทายมาก มากๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้องใช้อารมณ์กับ character เรา
ไม่ใช่แค่เรานะคะทุกคนดราม่าดิ่งสุดเหมือนกันค่ะไม่แพ้กันเลยใช่ไม่มีการแบบว่าใครสุดคือทุกคนสุดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะมาทางฝั่งนี้คุณคิตตี้คะ
ค่ะ
คุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนแรกปูเรื่องมาเมื่อกี้คือชีวิตดีจะได้เข้ากรุงเทพแต่พอเข้ามาแล้วเกิดปัญหา
ค่ะ ก็
เออ
หนักค่ะเป็นบทบาทที่หนักมากแล้วก็ตอนที่มาเล่นตอนนั้นชีวิตคิดเองถ้าย้อนกลับไปพี่ๆก็รู้ว่ามีหลายอย่างยังไม่มีแนนโนะเลยแล้วก็พี่มุมบอกคิดอย่างหนึ่งว่า
บทบาท อืม
ไม่ว่าคนจะมองเรายังไงให้งานมันพิสูจน์ว่าเราเป็นคนแบบไหนพี่มุมบอกว่าให้ทำให้เต็มที่
อืม อืมซึ่งผลออกมาเราได้เห็นภาพแล้วเมื่อกี้
ค่ะ ก็หวังว่านั่นคือสิ่งที่เราพยายามไปค่ะหวังว่าคนจะได้เห็นค่ะ
ค่ะ